ถ้าเราลองย้อนวิเคราะห์บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่หลายๆแห่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเรื่องราวการเกิดขึ้นของมันเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยดราม่ามากมายนะครับ บริษัทอย่าง Facebook Mark Zuckerberg ขโมยไอเดียจากสองพี่น้อง Winklevoss แล้วก็หักหลังเพื่อนที่ให้เงินทุนในการก่อตั้ง Facebook อย่างเอดูอาโด ซาวาริสหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของ Twitter นะครับ Co-founder ทั้ง สี่ คนเนี่ยก็มีปัญหากันมากมาย มีคนหนึ่งนะครับโนอากาสก็ถูกลืมไปเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Twitter แทบจะไม่มีบทบาทอีกเลย รวมถึงการรัฐประหารที่เกิดขึ้นระหว่างแจ็คดอร์ซี่กับอีแวนวิลเลียม หรือในสงคราม PayPal เนี่ยโอ้โห หักเหลี่ยมเฉือนคม ยึดอำนาจกันไปกันมาระหว่างปีเตอร์ทีลกับอีลอนมัสก์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็ถูกถ่ายทอดในหนังสือชื่อดังแทบจะทั้งสิ้นนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เป็นเบื้องหลังสิ่งที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้อย่าง ChatGPT นะครับ หนังสือที่มีชื่อว่า Empire of เอ ไอ Dreams and Nightmares in Sam Altman OpenAI ต้องบอกว่าเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเข้มข้นดราม่าและหักมุม ไม่แพ้สตาร์ทอัพรุ่นพี่ๆมาเลยนะครับ เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้มีความน่าสนใจอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Book. Reading is magic.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Book ก็ต้องบอกว่าห่างหายไปนานนะครับกับการรีวิวหนังสือ วันนี้จะมาชวนคุยหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งอ่านจบไปสดๆร้อนๆเลยนะครับโอ้โหดราม่าเข้มข้นหักมุมยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องรวมกันซะอีกนะครับหนังสืออย่าง Empire of เอ ไอ โดย Karen Hao ที่พูดถึงเรื่องราวเบื้องหลัง ChatGPT ที่โอ้โหดราม่ามากๆนะครับเบื้องหลังเทคโนโลยีสิ่งที่เราเห็นใช้งานกันง่ายๆฉลาดล้ำสุดๆอย่าง ChatGPT เนี่ยโอ้โหเรื่องราวเบื้องหลังมาเนี่ยมีครบทุกรสชาตินะครับตั้งแต่อุดมการณ์ที่สวยงามเหมือนฝันการหักหลังการต่อสู้แย่งชิงอำนาจเงินทุนมหาศาลและคำถามสำคัญที่ว่าต้นทุนที่แท้จริงของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีครั้งนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับก็ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า นะครับตอนนั้นเนี่ยโลกเทคโนโลยีกำลังตื่นเต้นกับคำว่า เอ ไอ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความกังวลซ่อนอยู่ลึกๆนะครับว่าถ้าบริษัทยักษ์ใหญ่สักแห่งสร้างเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ฉลาดสุดๆหรือที่เรียกว่า AGI ขึ้นมาได้สำเร็จแล้วควบคุมมันไว้คนเดียวโลกมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าพูดในแง่มุมที่ชัดเจนชี้ไปชัดๆก็คือ Google นั่นเองนะครับตอนนั้นที่โอ้โหมีศักยภาพสูงมากๆที่จะเป็นเจ้าโลกแห่ง เอ ไอ มีเทคโนโลยีพร้อมทุกอย่างมีทั้งเงินทุนบุคลากรมี Google DeepMind ที่ปฏิวัติโลกตอนนั้นเนี่ยกลุ่มบุคคลที่เป็นไอคอนของวงการเทคโนโลยีนะครับที่นำโดยอีลอน มัสก์ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นมัสก์เองยังไม่ได้หมกมุ่นกับ Twitter หรือ X และอีกคนหนึ่งที่เป็นหัวหอกสำคัญก็คือ Sam Altman ประธานของ Y Combinator บริษัทเพาะพันธุ์สตาร์ทอัพระดับโลกในตอนนั้นนะครับรวมถึง Reid Hoffman ผู้ก่อตั้ง LinkedIn Peter Thiel นะครับที่ตอนนี้เป็นเจ้าของ Palantir แล้วก็เป็นผู้ให้เงินทุนก้อนแรกๆให้กับ Facebook คือระดับสุดยอดของ Silicon Valley มารวมตัวกันเลยก็ว่าได้นะครับพวกเขาประกาศก่อตั้งองค์กรที่มีชื่อว่า OpenAI ซึ่งแค่ชื่อมันก็บอกเจตนารมณ์อย่างชัดเจนแล้วนะครับ Open ก็คือต้องเปิดกว้างโปร่งใส และที่สำคัญที่สุด พวกเขาประกาศตัวเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรหรือ non-profit ภารกิจของพวกเขายิ่งใหญ่และสวยหรูมากๆ นั่นก็คือการสร้าง AGI เพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติ ไม่ใช่เพื่อกำไรของใครคนใดคนหนึ่ง พวกเขาบอกว่าถ้ามีใครใกล้จะสร้าง AGI ได้ก่อน พวกเขาก็พร้อมจะร่วมมือด้วยซ้ำ เพื่อป้องกันไม่ให้พลังนี้ตกไปอยู่ในมือคนกลุ่มเดียว พร้อมกับเงินทุนเริ่มต้นที่ประกาศไว้สูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ มันคือภาพของอัศวินม้าขาวเลยก็ว่าได้นะครับ ที่พวกเขาอาสาจะปกป้องโลกจากภัยร้ายของ เอ ไอ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นที่มันสวยงามมากๆนะครับ เป็นภาพฝันในอุดมคติที่ทุกคนต่างปรบมือให้ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยความฝันอย่างเดียวมันก็ไม่พอนะครับ จุดเปลี่ยนแรกมันก็มาถึงเมื่อทีมงานของ OpenAI ค้นพบความจริงที่น่าปวดหัวข้อหนึ่ง ก็คือการจะสร้าง เอ ไอ ให้ฉลาดล้ำ โดยเฉพาะ AGI เนี่ยมันต้องใช้พลังการประมวลผลในระดับที่มหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ซึ่งมันหมายถึงต้นทุนที่แพงแบบสุดๆ แพงเกินกว่าที่องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรจะแบกรับไหว อุดมการณ์ที่สวยหรูกำลังจะพ่ายแพ้ให้กับใบแจ้งหนี้นะครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวแรกที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิด และเมื่อความจริงปรากฏว่าเงินทุนจากผู้บริจาคมันไม่เพียงพอนะครับ OpenAI ก็มาถึงทางสองแพร่ง พวกเขาจะยึดมั่นในอุดมการณ์เดิมแล้วก็ค่อยๆตายไปอย่างช้าๆ หรือว่าจะยอมกลืนน้ำลายตัวเองเพื่อไปต่อให้ได้ และ Sam Altman ก็เป็นคนเลือกทางที่สอง ในปี สองพันสิบเก้า หลังจากที่อีลอน มัสก์แยกทางออกไปเพราะความเห็นไม่ตรงกัน OpenAI ก็ได้ทำการปรับโครงสร้างครั้งประวัติศาสตร์ พวกเขาตั้งบริษัทลูกขึ้นมาใหม่ เป็นบริษัทในรูปแบบที่เรียกว่า Cap Profit หรือจำกัดผลกำไร พูดง่ายๆก็คือมันเป็นลูกผสมนะครับ คือก็ยังบอกว่าตัวเองทำเพื่อภารกิจ แต่ตอนนี้สามารถหาเงินและทำกำไรได้ แต่มีเพดานที่จำกัดอยู่ ซึ่งเพดานที่ว่ามันก็สูงมากๆ การเปลี่ยนแปลงนี้คือการเปิดประตูรับทุนจากโลกภายนอกอย่างเต็มตัว และแขกคนสำคัญที่สุดที่เดินเข้ามาทางประตูนี้ก็คือ Microsoft นั่นเองนะครับ Microsoft ตกลงที่จะลงทุนใน OpenAI ด้วยเงินก้อนแรก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งต่อมาก็เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ การจับมือครั้งนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเกมไปเลยนะครับ OpenAI ได้เงินทุนและพลังในการประมวลผลมหาศาลจากบริการคลาวด์ของ Microsoft แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือแรงกดดันในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ทำเงินได้จริง จากองค์กรวิจัยเพื่อโลกสวยนะครับ ตอนนี้ OpenAI มีสถานะกึ่งๆเป็นแผนกวิจัยและพัฒนาสุดล้ำของ Microsoft ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อุดมการณ์เรื่องความเปิดกว้างเนี่ยมันค่อยๆจางหายไป ความลับเริ่มเข้ามาแทนที่นะครับ การแข่งขันกลายเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าความร่วมมือ หัวใจของกลยุทธ์ใหม่นี้คือสิ่งที่เรียกว่า scaling hypothesis ซึ่งหลักการมันง่ายมากๆนะครับ ก็คือเชื่อว่าเรายิ่งป้อนข้อมูลให้ เอ ไอ มากเท่าไหร่ และใช้พลังการประมวลผลที่แรงขึ้นเท่าไหร่ เอ ไอ ก็จะยิ่งฉลาดขึ้นแบบก้าวกระโดด มันกลายเป็นเหมือนศาสนาของ OpenAI ไปเลยนะครับ ที่ต้องใหญ่ขึ้นต้องแรงขึ้น มันมีเพียงสองทางเลือกเท่านั้นนะครับ ที่จะนำไปสู่หนทางสู่ชัยชนะ แต่การไล่ตามสเกลที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันมีต้นทุนที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ และนี่คือด้านมืดของ Empire of AI ที่หนังสือเล่มนี้ได้ตีแผ่ออกมานะครับ เพราะว่าต้นทุนแรกก็คือต้นทุนมนุษย์นั่นเอง ผมว่าหลายคนน่าจะสงสัยนะครับว่า เอ ไอ อย่าง ChatGPT มันเรียนรู้ที่จะไม่ตอบคำถามแย่ๆ หรือแสดงภาพที่ไม่เหมาะสมได้ยังไง คำตอบก็คือไม่ใช่เพราะมันฉลาดได้เองนะครับ แต่ว่ามันมีมนุษย์จริงๆ คอยสอนมันอยู่เบื้องหลัง งานนี้ถูกเรียกว่า Ghost Work คล้ายๆกับงานล่องหนนะครับ OpenAI และบริษัทในเครือจ้างคนงานในประเทศที่ค่าแรงถูก เช่น ในเคนยาหรือเวเนซุเอลา ให้มานั่งคัดกรองข้อมูลจำนวนมหาศาล พวกเขาต้องเจอกับเนื้อหาที่เลวร้ายทุกรูปแบบ ตั้งแต่ความรุนแรงไปจนถึงการล่วงละเมิดทางเพศเด็ก เพื่อคอยติดป้ายบอก เอ ไอ ว่านี่คือสิ่งที่ไม่ดี อย่าทำตาม ในหนังสือ Empire of AI เนี่ยก็เล่านะครับว่าคนงานเหล่านี้บางคนได้รับค่าจ้างต่ำกว่า สอง ดอลลาร์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาท เพื่อทำงานที่ทำร้ายสุขภาพจิตอย่างรุนแรงนะครับ โดยไม่มีการสนับสนุนหรือเยียวยาที่เหมาะสมเลย มันคือภาพสะท้อนของการขูดรีดทรัพยากรมนุษย์ในยุคดิจิตอลเลยก็ว่าได้ ที่ผลประโยชน์ไหลไปสู่บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ แต่ต้นทุนและความเจ็บปวดเนี่ยตกอยู่กับคนงานที่ไม่มีใครมองเห็นเลยด้วยซ้ำ ต้นทุนที่สองก็คือต้นทุนด้านสิ่งแวดล้อม พลังประมวลผลมหาศาลที่ใช้ฝึก เอ ไอ เนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้ลอยอยู่ในอากาศนะครับ แต่มันมาจากศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ขนาดมหึมาที่กินพื้นที่เท่ากับสนามฟุตบอลหลายสิบสนาม อาคารเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนสัตว์ประหลาดที่กระหายพลังงานและน้ำอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ มีการคาดการณ์กันว่าภายในปี สองพันสามสิบ เฉพาะศูนย์ข้อมูลในสหรัฐเนี่ยอาจใช้ไฟฟ้ามากถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือปริมาณน้ำจืดที่ใช้ในการระบายความร้อนอาจจะสูงถึงหลายล้านแกลลอนต่อปี มันคือการสูบทรัพยากรธรรมชาติของโลกในสเกลที่น่ากลัวมากๆนะครับ เพื่อไปสร้างความฉลาดให้กับ เอ ไอ โดยที่ผลกระทบมักจะตกอยู่กับชุมชนที่ศูนย์ข้อมูลเหล่านี้ไปตั้งอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่เป็นเรื่องราวเบื้องหลังที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ แรงกดดันจากทั้งภายนอกต้นทุนที่มองไม่เห็นมันเริ่มพอกพูนขึ้น ความขัดแย้งภายใน OpenAI มันก็เริ่มปะทุขึ้นมา มันคือการต่อสู้ระหว่างสองขั้วความคิด ขั้วหนึ่งคือฝ่ายที่เป็น Safety Team นะครับ นำโดยนักวิจัยระดับหัวกะทิอย่าง Ilya Sutskever พวกเขาคือกลุ่มที่กังวลว่า OpenAI กำลังวิ่งเร็วเกินไปหรือเปล่า อาจจะสร้างสิ่งที่อันตรายเกินกว่าจะควบคุมได้ และเรียกร้องให้ชะลอความเร็วลง ตรวจสอบให้มันแน่ใจก่อน อีกขั้วหนึ่งคือฝ่ายที่นำโดย Sam Altman ที่มองว่าความเร็วคือทุกสิ่ง ต้องรีบปล่อยผลิตภัณฑ์ออกไปสู่ตลาดแย่งชิงความเป็นผู้นำ และสร้างรายได้เพื่อตอบสนองนักลงทุนอย่าง Microsoft ความตึงเครียดนี้เองเนี่ยมันก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็เล่าถึงบุคลิกของ Sam Altman ว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดมีเสน่ห์เป็นนักเจรจาตัวยง แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกวิจารณ์ว่ามีพฤติกรรมที่อาจไม่โปร่งใส บอกเรื่องราวคนละแบบกับคนละกลุ่มเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ มันสร้างความสับสนและความไม่ไว้วางใจให้กับคนในองค์กร หรือแม้แต่คณะกรรมการของบริษัทในตอนนั้นนะครับ และแล้วในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ฟางเส้นสุดท้ายมันก็ขาดลงนะครับ คณะกรรมการบริหารขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ยมันมีอำนาจสูงสุดได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ช็อกโลก นั่นก็คือประกาศไล่ Sam Altman ออกจากการเป็น ซี อี โอ โดยให้เหตุผลว่าเขาไม่ได้สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งนี่คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวนี้เลยก็ว่าได้นะครับ มันเป็นการต่อสู้ของ OpenAI มันได้ระเบิดขึ้นสู่สายตาสาธารณชน เป็นข่าวใหญ่มากๆในตอนนั้นนะครับ มันเป็นเวลา ห้า วันแห่งความโกลาหลที่คนทั้งโลกเฝ้าจับตามอง การไล่ Sam Altman ออกกลายเป็นสงครามที่คณะกรรมการไม่ได้เตรียมตัวว่าจะต้องเจอนะครับ พนักงานของ OpenAI เกือบทั้งหมดหรือกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพร้อมใจกันลงชื่อขู่ว่าจะลาออกตาม Sam Altman ไปอยู่กับ Microsoft ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาเตรียมอ้าแขนรอรับแทบเป็นทันที มันคือการแสดงพลังที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในบริษัทเทคโนโลยีนะครับ นักลงทุนรายใหญ่ก็กดดันอย่างหนัก และในที่สุดคณะกรรมการก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับ ไม่ถึง ห้า วันหลังจากถูกไล่ออก Sam Altman ก็กลับมาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ อย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิม ส่วนคณะกรรมการชุดที่ไล่เขาออกก็ถูกปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่เกือบทั้งหมด เหตุการณ์นี้เนี่ยได้ส่งสารที่ชัดเจนไปทั่วโลกว่าอำนาจที่แท้จริงใน OpenAI มันไม่ได้อยู่ที่คณะกรรมการผู้มีอุดมการณ์อีกต่อไปนะครับ แต่มันอยู่ในมือของ ซี อี โอ พนักงาน และนักลงทุนรายใหญ่ที่กุมเงินทุนและอนาคตของบริษัทไว้ มันคือชัยชนะของฝ่ายธุรกิจโดยสมบูรณ์ และคือจุดกำเนิดของ Empire of AI อย่างแท้จริง ซึ่งหลังจากกลับมาคุมอำนาจได้แบบเบ็ดเสร็จ Sam Altman ก็เดินหน้าเต็มกำลัง เขาไม่ได้เป็นแค่ ซี อี โอ ของบริษัทเทคโนโลยีอีกต่อไป แต่กลายเป็นเหมือนรัฐบุรุษของโลก เอ ไอ เขาเดินทางไปทั่วโลกเพื่อล็อบบี้รัฐบาลต่างๆ เสนอแนวทางการกำกับดูแล เอ ไอ แต่แนวทางที่เขานำเสนอเนี่ยก็มักจะถูกตั้งคำถามนะครับ เพราะว่าบ่อยครั้งเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นรายใหญ่อย่าง OpenAI เอง เช่น การเน้นควบคุม เอ ไอ รุ่นใหญ่สุดๆ พวก Frontier Model ซึ่งมีแค่ไม่กี่บริษัทในโลกที่ทำได้ ขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นการกีดกันผู้เล่นรายย่อยหรือโครงการ Open Source ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าตลกนะครับเมื่อเทียบกับชื่อ OpenAI ในวันแรกที่ก่อตั้งขึ้นมา โดยสรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับ หนังสือ Empire of AI ก็สรุปภาพไว้ด้วยคำว่า ลัทธิขูดรีดทรัพยากรยุคใหม่หรือ New Extractivism มันเหมือนกับจักรวรรดิในอดีตนะครับที่เข้าไปยึดครองดินแดนเพื่อสูบทรัพยากรธรรมชาติ จักรวรรดิ เอ ไอ ในปัจจุบันเนี่ยก็กำลังสกัดทรัพยากร สาม อย่างจากทั่วโลก หนึ่งก็คือทรัพยากรข้อมูล ก็คือการนำผลงานการสร้างสรรค์ ผลงานเขียน ผลงานรูปภาพของพวกเราทุกคนบนอินเทอร์เน็ตไปใช้ฝึก เอ ไอ โดยที่เราอาจจะไม่เคยยินยอมหรือได้รับค่าตอบแทนเลย สอง ก็คือทรัพยากรแรงงาน ก็คือการใช้ Ghost Work จากคนงานค่าแรงถูกทั่วโลก สาม ก็คือทรัพยากรธรรมชาติ มันคือการสูบพลังงาน น้ำ และที่ดินมหาศาลเพื่อสร้างศูนย์ข้อมูลขนาดยักษ์ ทั้งหมดนี้เนี่ยถูกสร้างความชอบธรรมด้วยคำสัญญาที่มันสวยหรู ที่พูดถึงความก้าวหน้าและอนาคตที่ดีกว่า ซึ่งผลประโยชน์ส่วนใหญ่เนี่ยตกอยู่กับคนกลุ่มเล็กๆในซิลิคอนวัลเลย์เพียงเท่านั้นนะครับ คำถามคือแล้วมันจำเป็นต้องเป็นแบบนี้เพียงทางเดียวจริงหรือ หนังสือเล่มนี้ก็ได้ให้ความหวังไว้ในตอนท้ายนะครับว่ามันอาจจะมีหนทางอื่น มีกลุ่มคนและองค์กรเล็กๆทั่วโลกที่พยายามสร้าง เอ ไอ ในรูปแบบที่แตกต่างออกไป เช่น กลุ่มนักพัฒนาชาวเมารีในนิวซีแลนด์ที่สร้าง เอ ไอ โดยยึดหลักความยินยอมของชุมชน หรือห้องวิจัยที่เน้นศึกษาผลกระทบต่อกลุ่มเปราะบาง และจ่ายค่าแรงที่เป็นธรรมให้กับคนทำงานด้านข้อมูล พวกเขาพยายามจะบอกว่า เอ ไอ เนี่ยไม่จำเป็นต้องถูกสร้างขึ้นจากแนวคิดแบบรวมศูนย์และขูดรีดเพียงอย่างเดียว แต่มันสามารถเป็นเทคโนโลยีที่เป็นประชาธิปไตยมีความเท่าเทียม และมีความยั่งยืนกว่านี้ได้นะครับ เรื่องราวของ OpenAI จากจุดเริ่มต้นที่เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร สู่การเป็นบริษัทที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มันสะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้อันซับซ้อนระหว่างอุดมการณ์กับโลกแห่งความเป็นจริง ความก้าวหน้ากับต้นทุนที่ต้องจ่ายและอำนาจกับความรับผิดชอบนะครับ ดังนั้นครั้งต่อไปที่พวกเราใช้ ChatGPT หรือเทคโนโลยี เอ ไอ อื่นๆ ก็ต้องลองหยุดคิดกันสักนิดนะครับว่าเบื้องหลังคำตอบอันชาญฉลาดที่เราได้รับในชั่วพริบตา ใครกันแน่ที่เป็นคนจ่ายต้นทุนที่แท้จริงสำหรับคำตอบนั้น สำหรับเรื่องราวของหนังสือ Empire of AI โดย Karen Hao ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจ เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ